ไม่ต้องอาบก็ได้นะเล่นแป๊บเดียว
เอออาดผมว่าอาจทบเส้นทางไง
เอาเหรอแต่เมาอยู่ไม่ใช่เหรอจะอาบเหรอ
ใช่ เมา เอาเมาอาดครับ ขับมาเมาอาดครับ
อ๋อสายนักแอโอเค
อ่าเขาไม่ไม่ใช่เดี๋ยวโดนด่านนะฮะ
ฮะ
ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเจอด่านนะเมาไม่ขับเนี่ย
เออมันเป็นเมาไม่ขับรถยนต์น่ะดิขับเรือดำน้ำใครจะว่าเลย
เดี๋ยวเจอด่านไงโดนอีกห้าร้อยอีก
<laughs> เราเป็น เราเป็นกะลาสีขี้เมาอยู่แล้วอะ
โอเคฮะได้ได้ได้ เฮ้ยมีเสียงคนออกไปเล่นน้ำข้างนอกนี่
โอเค
อ่าผม มือบอลเนี่ยครับเมื่อกี้
อ๋อไปเปิดประตูนะฮะ
ทำไมนะ
ปิดปิดกดปิดนะกดปิด
ใช่
อ้าวปิดแล้วนี่
อย่างไรครับ
อ่าเรียบร้อย
โอ้
โอ้มีมีคนไป test ไปทดสอบแล้วครับว่าน้ำลึกแค่ไหนฮะ
โอเคครับไม่เป็นไร
โอเค
โอเคงั้นเราก็ออกตัวกันเถอะ
นะ
มีอะไรเตรียมตัวไหม
มีไหมเดี๋ยวผมไปเช็คไอ้นี่ก่อนระเบิดก่อน
เราจะไป
เอ้ยกระสุน
หน้าน้ำหน้านะ
โอ้โหเกลี้ยงเลยฮะเดี๋ยวนะ
เราจะไปแบบเลาะ เลาะเลยอะสักช่องหนึ่งอะ อ้อมไปถึง ด่านเมืองของไอ้อะไรวะ ชะชะคอนไอ้อะไรอะ ลิเนียเนี่ย
เดี๋ยวผมผมเช็คก่อน
ด้านบน
เดี๋ยวแป๊บนึง ยังไม่พร้อม กระสุนหมดอยู่
โอเคครับก็คุณเล่นแป๊บเดียวน่าจะได้สักสี่ห้าทางมั้งครับ
อันนี้คือ
<laughs>
speedrun นะ
โอเคครับ
คือเรือเรือนี่วิ่งแบบว่าหนึ่งพันกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่า
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ถ้าวิ่งขนาดนั้นได้อยู่
เต็มที่ มันมันไม่มีที่วิ่งครับ
อ๋อถ้าวิ่งขนาดนั้นได้อยู่ฮะประมาณสี่ห้าเส้นอะ
โอเคครับเอ่อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมกระสุนแป๊บนึง
เรา เส้นทางเราอีกยาวไกลครับ
เอ๊ะนี่เรือลำใหม่หรือเปล่า
อ๋อลูกกองครับ ลูกกองรุ่นปรับปรุงครับ
เป็นลูกกองเวอร์ชัน กองแก๊งครับ
ครับของแกงครับ
ดูกองแก๊ง ไทเทเนียมสินะ
โอเคเราได้ภารกิจกู้สินค้า
อืมยืนยัน
สองพันบาท
อ๋อ ดีเลยผมอยากออกนอกเรือพอดี
โอเคพร้อมหรือยัง
ยัง อันนี้ก็ใจร้อนนะฮะ
ครับโอ้โห
ห้องเครื่องยนต์
เดี๋ยวนะ
ก็มันก็ต้องร้อนบ้างครับเพราะว่าแอลแอลกอฮอล์มันพุ่นพล่านนะ
อ๋อฮะ
<laughs>
เอาผ้าชุบน้ำนะฮะ
ไม่เป็นไรครับอาศัยน้ำเย็นนะ
เดี๋ยวนะภารกิจเหรอ
นอนเรือรหัสชาวบี
มีภารกิจเดียวครับกู้สินค้า
สองพันบาท อืม เป็นสินค้าเหรอ
เราจะเลยไปไอทางสถาบันเลยนะ
โอ้ย
เห็นไหมข้างล่างอ่ะของฝั่งรัฐบาลอ่ะ
อ๋อได้ได้
อ๋อเราจะเป็นกบฏเลยฮะ
อ๋อเป็นกลางที่ถึงที่สุดครับ
อืม
ก็คือเดี๋ยวเรามาที่ป้อม ทหารแล้วก็มาที่สถาบันแล้วก็ย้อนกลับมาป้อมทหารใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็มาด่าน ปักเก็ต
ปักเก็ตแล้วก็เข้าไป
อ่า
ที่อ่าอาม่า
เหมือง ไม่ใช่เนี่ยปักเก็ตเสร็จแล้วก็ไปเหมือง
ไปเหมืองเหรอ
ไปเหมืองเสร็จแล้วก็มานี่ละล้อมเป็นวงกลมเหมือนเดิมไง
ครับ
แล้วก็มาเก็บเส้นข้างในที่หลัง
อ๋อเอาวงกลมมาแล้วเก็บที่ไหนโอเคโอเค
อ่า ใช่เราเราล้อมกรอบแล้วก็ข้างในมีเท่าไหร่มีสองเส้นมันจะเหลือสองเส้นแล้วก็มาเก็บสองเส้นนี้ที่หลัง
ได้ครับได้
แล้วก็ออกทีนี้ก็ออกไปไป ตรงที่มันล็อกอ่ะ ทำไมมันล็อกวะเนี่ย
อ๋อมันเป็นล็อกเสียงไง มันทะเล
พันธมิตรสี่สิบ
มันจะกลายเป็นทะเลด่านสามแล้วครับ
อ๋อ โอเคโอเคมาพร้อม
พร้อมไหมนะ
ได้
คุณเฟยพร้อม
พร้อมพร้อม
พร้อมครับ
โอเคครับ
ห้องกลางลำ
โอ้ฝนจะตก
กองบังคับการ
ห้าบาท
ผมผมลืมไปแล้ว
ซื้อตอนห้าร้อย
ฮะซื้อมาห้าร้อยเหรอ
ตอนลดเหลือสี่ร้อย
อ๋อฮะ
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะไม่ได้กี่บาท
ผมลืมไปแล้วด้วยดิ อ้าวนี่เราอยู่ตอนไหนเนี่ยอ๋อตอนจะออกเรือดิ
เอ้ยเราเราออกจากด็อกแล้วเนี่ยใช่ไหม
โอเคโอเคได้งั้นก็ออกเลย โอเค
ใช่ไหมเราเราออกจากด็อกแล้วเนี่ยมันไม่มีขึ้นเส้นทางแล้ว
ใช่ครับ มัน save ใน dock ไงอุ้ย เอ่ออาติดูไฟอยู่หรือเปล่า
ก็น่าจะอาติดูอะฮะ
อาติดูแล้วก็จะลอดซ่อมโอเค
เดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอกใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
เอ๊ะอะไรวะเนี่ย ถ้าผมเอานี้ออก
เฮ้ยเราอยู่โดฟอร่าระวังด้วย
อ๋อมันต้องถือปืนนี่นะ โอเค
ครับ
ถ้าไม่ถือปืนจะไม่ได้
โอเคครับมีใครจะทำสุราให้ผมไหมผมขี่ติดรากไม้แล้ว
ขี่ติดร่างไม้
ใช่ครับสามนาฬิกาครับกำลังเข้ามา
ก็ถอย ขี่ติดร่างไม้ก็ถอยอะ
ครับน่าจะเป็นคอลเลอร์กับมาสเตอร์คอลเลอร์ครับ
ใช่ไหม เฮ้ย
ใช้ปืนดัดฟ้าเลยเลยครับ
อ๋อผมเป็นไฟ
เอ้ยโอ้โหมันมันกัดไม่ปล่อยเลยอ่ะยิงไม่ได้ฮะ
โอเคครับงั้นก็สงสัยต้องจักจืดหนึ่ง
อ่าช็อตช็อตนั่นแหละเออไม่ออกด้วยอ่าตายตายแล้วตายแล้ว
ไม่ออกด้วย โอเคโอเค
ยัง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 
ตัวข้างหน้าเรือตายแล้วตัวข้างหน้าเรือตายแล้ว
อ๋อตายแล้ว เห็นตัวมันชักกระตุกอยู่แต่นึกว่าจะไม่ตาย
โอเคครับ
อ๋อมันกระอักเลือดไงก่อนตายจากกระอักเลือด
อีกห้าร้อยเมตรถึงสินค้าสูญหายครับ
ตัวเล็กทางซ้ายครับ ตัวเล็กทางสามนาฬิกาเลย
ถ้า
ครับ
อ๋อมันมีบอดยืนอยู่ฮะตรงนั้นไม่เป็นไร
โอเคครับ
โอเคมี
เราจะไว้เก็บแร่ไหม
มันไม่เก็บครับเพราะว่าเราเวลาเล่นน้อยครับ
อ๋อได้ได้โอเคภารกิจเดียวโอเคครับ
น่าจะไปได้สองเอยจบอันนี้แล้วน่าจะไปอีกอันหนึ่งได้ถ้าไม่ได้เก็บแร่นะ
โอเคครับ งั้นก็กู้สินค้าไม่ต้องรูทครับ
รถก็ได้นะมันไม่ได้ใหญ่ไหม
โอเคครับมาถึงแล้วครับเออสเปลลิ่งมา
โอ้โห สไปริง
โอเคครับถึงที่หมายแล้ว
โอเค
โอเคครับปืนใต้ท้องเรือเช็คด้วยครับ
โอ้ ฟอล่าว่ะวน
ฟอล่าเหรอฟอล่าบอลไหนครับ
มั่นใจ อยู่ข้างบนเรือใช่ป่ะไม่รู้นะเอ้า เราต้องกู้เรือซากเรือเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ว่าแค่ไปเก็บสินค้าไม่ต้องซ่อมใช่ไหม
ใช่ครับไม่ต้องรุดครับ
ผม
โอเคออกกันได้
เตรียม เตรียมกระสุนก่อน
โอเคผมมีสองโล ไปคุณเฟยไป
ใช่
รับทราบครับ เอ๊ะ
ไปไปไป
ไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมไม่มียาในเอบอกคอ เออคุณเฟยมีบอกคอยายัง
อ่ายังครับ
ยังเหรอผลิตได้นะหรือว่ายังไม่เอา
ไม่เป็นไรครับยังไม่ต้องเอาก็ได้
อ่ะได้ได้ คุณเฟยเอาชุดนี้ชุดม่วงชุดม่วง
อ๋อชั่วโมงแล้ว
ชุดม่วงได้ปลาไหลปลาไหล
รับทราบ
อ้าวคุณโก้ไปแล้วใช่ไหม
เออ ก็ออกกันมาหมดก็ได้
ม่วงม่วง
เนี่ย
จะได้เก็บเร็วๆจะเอาไอ้นี่ไหมสกูตเตอร์เก็บฮะอะไรเนี่ย
ไป
อะไรหล่น
อะไรอ่ะเออ
เอ๊ะนี่ใช่ชุดม่วงไหมเนี่ย
อ๋อ
ชุดม่วงมันเป็นดำๆหัวม่วงครับชุดปลาไหลอ่ะมันจะบอก โอเคมีตัวหนึ่งครับ
อ๋อใช่ครับใช่ชุดปลาไหลถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
ข้างหลังข้างหลัง
โอเคอย่าขวางทางปืนมันโอเคครับ โอเคเดี๋ยวผมจะผ่าเข้าไปนะ
อืม
อยู่ตรงไหนนะครับกูซ่า
โอเคลง
ล่างอยู่ข้างล่างครับสามนาฬิกาเอ้ยหกนาฬิกาไม่ผิด
หกนาฬิกา
เอ่อผมว่าแนวดิ่งไม่ work อ่ะเราก็น่าจะเข้าเป็นแนวระนาบดีกว่าเนาะผมว่านะ
เนี่ยจากหน้าเรือนี่เลย
โก้ ใช่ใช่ โอเค เดี๋ยวผมลอง
ไหนดิตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้นะโอเค
โอเคผมเจอ
เข้าได้เลยนี่หว่า
เดี๋ยวผมผ่าเลยนะ
หาอะไรครับ
โอเค
มอร์ฟีน เจอเจออะไรปะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
เฮ้ยเจอมาลาสมิธ
โอเค
เจออะไรนะ
เจอคนนะ
อ๋อโอเค
อ๋อ น่าจะเป็นคนที่ เราต้องฆ่าอ๋อเขาตายอยู่แล้ว
กู้ได้กู้ครับ เราเร่งด่วนไม่มีของอะไร โอเคครับขึ้นชั้นสองได้ครับเอ่อค้นตามแนวระนาบ มาคุณโก้ โอเคไม่มีอะไรเจะศพ
เจอศพ
คุณว่าซอมบี้ตกใจ
เจะศพเจะศพ
แล้วคุณเคยรู้เลยก็ได้นะศพ
อยู่ห่างเขาหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขวานมันไปโดนโอเคลงศูนย์มันใหญ่ โอเค
ได้ชุดเกราะ ตัวอย่าง
โอเค
ถอยมาถอย
เดือด
เขาเลิกครับเขาเลิกมาครับ
มาถอยมา
โอเคตายตายตาย
ไปปะ
ซ้ำอีกทีตายไหมหัวขาดแล้ว
หัวขาดเดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมกระสุนแป๊บนึง
โอเคครับ โอเค
ทราบกับผมเขาเว้ย
โอเค โอเค
พร้อมไหมครับ
ผมนอนต่ำๆแล้วกันนะ
ยังยังยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม ช่องเต็มขึ้นมาอีก
โอเคครับ
อ่ะพร้อมพร้อมพร้อมลุยครับ
พร้อมพร้อม โอเค โอเคไม่มีอะไรครับ โอเคข้างหน้ามีข้างหน้ามี
เออเสียง
ระวังนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหมอบตามไหม
ผมหมอบกลางแล้วกันผมอยู่กลาง
โอ้
อุ้ยโอเคโอเคอย่าเพิ่งยิง
กลาง
น้ำและไอ้ล่างล่างล่าง
โอ้ด้านล่างด้านล่างด้าน
ยิงเลยยิงเลย ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยิงเลย
โอ้ย
กระสุนหมดกระสุนหมด
เดี๋ยวผมต่อให้
เนี่ย มามาเดี๋ยวคุณเฟยยังนิ่งเดี๋ยวผมเช็คกลางอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
เลือดออกนิดนึงครับ กับกระสุนเฉียวนิดนึง
โอเคครับ โอเค
ถลอกถลอก
มองฟีนไปหลอดหนึ่ง
คือแผลถลอกนี่ต้องมอร์ฟีนเลยเหรอ
ใช่ถลอกไหมล่ะลูกสุนเข้าหัวครับ
โอ้อ๋อเออผมเอาหัวโผล่ไปนิดนึงเมื่อกี้
ลูกกระสุน
โอเคโล่ง
ลูกกระสุนเฉียวเฉียวเฉียวครับ
โล่งโล่งโล่ง โอเคด้านล่างมีอีกชุดหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะผ่าไป
เนี่ยเราจอดจอดตรงนี้ไหมเนี่ยจอดตรงนี้แล้วเข้าข้างใน
จอดจอดจอด ครับ
เอาทางนี้ก็ได้
โอเคครับ โอ้
โอ้ยน้ำดัน
น้ำดันน้ำดัน
ขึ้นบนเลย
จอดจอดไหมจอดนี้ไหม
เฮ้ยตู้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 
จอดนี้ไหม
โอ้
ระวังหน่อยระวังระวังโดนขวาน
จอดจอดจอด เออคุณคุณไฟอยู่ล่างผมอยู่บนแล้วครับ cover
ครับ จากนั้นคุณซีวายก็โดน สองคนลุมยิง
โอเคครับ
ศพศพศพ
หลบหลบโอเคครับขึ้นชั้นบน
แล้วเรา เรายิงคุณเท่ให้ตายก่อนแล้วเราค่อยยิงมอนก็ได้ครับ อุ๊ย
ระวังนะเดี๋ยวคุณโดนด้วยขวานผม โอเค
โอ้โห หัวหัวหัว
โอเคครับไม่มีอะไรเจอสินค้าไหม
น่าจะโดนนะหัวผมเมื่อกี้
โอ้ย ยายาเพียบเลยฮะ
เจอสินค้าไหม
สินค้ายังไม่เห็นเลย
เหรอ
ไปซ่อนอยู่ไหนวะ
ยาเหรอเออเอาอันนี้กับอ่า
เรื่องโปรตีน
ไม่ค่อยมีของอ่ะ
ตัวนี้โอเคครับก็เชิญเก็บนิดๆหน่อยๆ
ยาแก้พิษเอาหมดเลยแล้วกัน
โอ้ ยาดีเพอร์มีน
เนี่ยเครื่อง ไอเครื่องเซ็นเซอร์
มามาเดี๋ยวผมพาให้
แรงดันน้ำ
หลบหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวโดน โอเค อ่าเดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าสินค้าอยู่ไหน
อ่าหมดแล้วเคลียร์แล้วทุกชั้นแล้ว
สินค้า สินค้าสองลัง
สองเอามาทางนี้เหรอ
อยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างครับเขาบอกว่าอยู่ด้านล่าง ตรงคางเรือ
เขานี่ใครบอกอ่ะ
หน้า หน้าเรืออ๋อเอจอ จี พี เอส
อ๋อผมนึกว่าแบบว่าคนที่นอนอยู่แถวๆนี้บอก
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นนะ ทำเป็นของจริงไม่ได้
อ้าว คุณ
อยู่ด้านล่าง
ซีวายเดินรถเนี่ย
ครับ นิดหน่อยครับเฮ้ยระวังระวัง
เต็มเต็มเลยครับ
ไม่เจอแฮะหรือว่าผมเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย อะ โดนอะไรบ้าง
โดนนี่ไอเหมือนอะไรชนเรือแล้วมันกระแทกอะ
เออคุณโดนขวานผมหรือเปล่า
ขวานแน่เลยโหโคตรแรงเลย
แรงนี่อยู่ในมือผมด้วยดิแรงนะ
เออ
โอเคเจอแล้วอยู่ในนี้โหทำไมมันมาอยู่ในนี้เนี่ยสินค้าเนี่ย ดูดิ สองกล่อง <laughs> ที่สุดเลย
ข้างบนใต้
ของ
เออ
เกิดภารกิจ
คนนี้
เออเดี๋ยวผมต้องผ่าต้องผ่าไอ้ไอ้กล่องหนึ่งออก คุณเฟยเอาขึ้นเรือเลยครับ
นี่เหรอ
ได้ครับ
เนี่ยอยู่ในเนี้ยกลางสินค้าเห็นไหม
ได้เลยโอ้
โอ้ยยักษ์
ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เนี่ยเห็นไหมกลางสินค้าเนี่ยมันติดมันติดบั๊ก มามามาให้หมอช่วย
อ๋อ
เอาอะ
เห็นแต่ขวานยังไม่เห็นไม่เห็นสินค้าเลย
โอเคครับมาผมได้แล้ว
เอามันออกมาอ๋อโอเค
โอเคโอเคไป
กลับกลับ
กลับกลับ move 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 on move on
กลับกลับ กลับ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 
อืมออกเรือเลยตอนนี้
โอเคครับ
โอ้ยติด
เอ่อใต้สุดใต้ตูดเรือมีรอยอยู่นะ
โอ้ย นี่อะไรนะ
มีรอยอยู่
แล้วเราไม่ เราไม่แบบว่า รูดของอ่ะ
อ๋อไม่ครับ ก็คุณมีเวลาน้อยนี่
ก็ยังพอรูดได้อยู่นิดๆหน่อยๆนะไม่เอาแล้วใช่ไหม
ไม่เอาไม่เป็นไรละมันในนี่
โอ้
อ่าคุณคุณคุณเฟยคุณวางตรงนั้นก็ได้ตรง
อ๋อรับทราบครับ
หน้า airlock ก็ได้ครับ โอเคเดี๋ยวผมเติมยาแป๊บนึง
โหตูดเรือโดนอะไรกัดไม่รู้ฮะ โอเคซ่อมเรียบร้อย เอาหมักแดนจะออกไปไหนอะ
อืม
เห็นหมักแดนทำท่าใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนจะออกไปข้างนอก
มันว่าต้องการชุดดำน้ำไม่รู้ออกไปทำไม
โอเคงั้นเราออกเรือได้นะครับอีกร้อยเมตร dock ครับ
นะฮะ
เอ่อ ห้านาฬิกาครับ ไม่รู้ว่าจะ dock ทันมั้ง
เดี๋ยวมันยิงเรียบร้อยแล้ว
เลยเลยเลย ไม่ชนก็เลย
อ๋อทำไมเพื่อนเจ็บอ่ะ โอเครับทราบรู้เรื่อง
เสร็จเป็นหนึ่งภารกิจ
อ๋ออ๋ออ๋อตกใจ
คุณเฟยเลเวลเท่าไหร่แล้ว
อยู่เห็นอะไร เห็นอะไรลบๆผมตกใจหมดเลยผมเพิ่งอัพได้ขั้นหนึ่ง
อ๋อมาเดี๋ยวผมเร่งให้